โอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ โอเคเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในรายการแกะกล่องเสี่ยงดวงนะอ่าแต่วันนี้ต้องขอบอกเพื่อนๆว่าขออภัยด้วยนะครับเนื่องจากผมแกะไปแล้ว <laughs> อ่า สาเหตุเพราะว่า ผมนึกว่าไม่ใช่กล้องของพระนะไม่ใช่พระเครื่องนะนึกว่าเป็นของใช้นะครับก็เลยแกะไว้ก่อนอ่าแต่โปเชะเลยแกะออกมาเป็นพระเครื่องก็อ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาทำเป็นคลิปอย่างนี้แล้วกันนะเนื่องจากวันนี้ต้องขออภัยจริงๆอ่าต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยแต่ว่าอ่ะ อยากให้เพื่อนๆดูหน้าพระอ่าเพราะว่าเช่าพระมาเป็นสายจังหวัดนะครับจังหวัดกาญจนบุรีว่าอ่าวันนี้ได้หลวงพ่ออะไรมาบ้างนะ อ่าแล้วก็เพื่อนๆอ่าสนใจตรงไหนก็สามารถติดต่อที่ใต้คลิปนะครับอาจจะได้แตกต่างจากคอนเทนต์ปกติบ้างอ่าวันนี้เรามาดูพระถือว่าอ่าค่อนข้างหลายองค์เรามาดูกันว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับโอเคครับเข้าเรื่องกันเลยนะวันนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับเช่าเป็นพระสายจังหวัดกาญจนบุรีล้วนๆนะครับอ่าแล้วก็มีหลวงพ่อที่เขาถูกใจมากนะอ่าเพื่อนๆคงรู้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีหลวงพ่ออะไรบ้างอ่ะโอเค เริ่มต้นที่องค์แรกครับองค์นี้เลยนี่ครับอ่ะเหรียญนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ น่าเก็บน่าสะสมเป็นอย่างมากนะปัจจุบันผมเห็นค่อนข้างน้อยแล้วนะสำหรับเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะขอเหรียญนี้นะครับ อ่าหลวงพ่อทองสุขเหรียญนี้อ่าจะสร้างประมาณปีสองแปดหรือเปล่าอ่าลองพลิกดูใช่ไหมอ่าใช่ด้วยนะครับสองห้าสองแปดเหรียญนี้นะครับอ่าเหรียญทองสุกกออ่าเขาจะเรียกกันทองสุกกอทองสุกขอเนี่ยจะเป็นเหรียญหกรอบอ่าเหรียญนาคเล็กอ่าอันนี้ทองสุกกอนี่จะเป็นนาคใหญ่นะครับดูจากด้านหลังแต่ว่าอ่าแน่นอนครับว่าสร้างคนละปีคนละวาระกันเลย อ่าไม่ใช่ปีเดียวกันแล้วคนละบล็อกนะคนละวาระนะครับแต่เขาแค่แยกให้รู้รุ่นรู้ อ่าวาระการจะสร้างก็ได้อ่าเราจะเรียกเรียกว่าเหรียญนาคใหญ่ก็ได้เหรียญนี้หรือว่าเหรียญทองสุกกอเนื่องจากอ่าคำว่าสุกหลวงพ่อเป็นกอไก่อ่าแต่ว่าอ่าทองสุกขอเนี่ยจะเป็นใช้สุกขอไข่นะครับอ่าตรงนี้อ่านี่ครับ อ่าจุดแยกก็อยู่ประมาณตรงนี้อ่าทองสุกกอทองสุกขอได้รับความนิยมทั้งคู่นะครับเนื่องจากเป็นเหรียญประสบการณ์นะของหลวงพ่อทองสุขนะครับแต่ไม่ใช่รุ่นแรกนะรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นรู้สึกว่าเป็น อ่าปีสองหนึ่งนะถ้าผิดพลาดขออภัยสองหนึ่งหรือหนึ่งเก้าเนี่ยผมจำสับสนนิดนึงนะครับสำหรับเหรียญของหลวงพ่อทองสุขรุ่นแรกนะวัดท่าตะคอนะครับกาญจนบุรีนะเหรียญนี้อ่าออกวัดท่าตะคอเลยนะครับถ้าเหรียญรุ่นแรกเนี่ยผมรู้สึกว่าจะออกวัดต้นลำไยนะอ่าโอเคครับ อ่าแต่ก็เหรียญนี้แกะสวยนะครับแกะสวยนี่ครับนะแท้ดูง่ายนะครับ นี่ครับ อ่าก็เคยทำคลิปแยกแต่ละองค์แต่ละองค์ไปแล้วนะว่ารุ่นนี้ดูอย่างไรนะครับหลวงพ่อทองสุขเนี่ยรู้สึกว่าจะทำค่อนข้างหลายรุ่นเลยนะอ่าทั้งทองสุขกอทองสุขขออ่าเหรียญรุ่นแรกอ่าทำไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆก็สามารถย้อนดูคลิปได้ว่ามีจุดดูจุดจ่ายตังค์ประมาณตรงไหนนะครับ อ่าแต่ว่าจุดจ่ายตังค์เพื่อนๆอ่าก็ ดูตาหลวงพ่อเนี่ยให้ลึกคมชัดแบบนี้นะครับให้มีเม็ดอยู่ในดวงตาเนี่ยโอกาสแท้สูงนะ อ่ะเบื้องต้นก่อนนะครับ อ่าแต่แบบนี้ผิวแท้ดูง่ายนะครับธรรมชาติได้ อ่ะโอเคนะ อ่ะไปกันต่อนะครับอ่ะเหรียญนี้ได้มาเหรียญหนึ่งก็คุ้มแล้วนะอ่าเพราะว่าผมชื่นชอบหลวงพ่อทองสุขแล้วก็เก็บสะสมนะครับ อ่าก็ไม่ค่อยได้ออกต่อนะตามหลวงพ่อทองสุขวัดท่าละคอนะครับอ่าเป็นผาพื้นที่นะครับนี่ อ่ะเยี่ยมไปเลยเหรียญนี้ สภาพก็ไม่ได้สวยงามอะไรนะอ่าสภาพใช้มันหน่อยนะ อ่าเริ่มสึกๆแล้ว แต่ว่าก็เก็บได้นะครับเก็บได้ ถือว่าผาพื้นที่เราเราก็อนุรักษ์เก็บสะสมไว้นี่ ต่อมาอ่ะผมไล่ไปเลยนะครับเป็นเหรียญนี้นะ อ่าเหรียญนี้ก็เทนะครับส่วนมากจะเป็นผาเทนะอ่าเมืองกาญนะครับ นี่ครับ เห็นไหมผิวธรรมชาตินะครับ อ่าปีสามกว่านะ อ่าปีสามหนึ่งนะครับนะสนิมเขียวเนี่ยแบบนี้ นี่ครับ โอเคครับไปกันต่อนะครับ โอเค อ่าอันนี้เป็นหลวงพ่อปลืมนะครับหลวงพ่อปลืม วัดดอนชะเอมนะเหรียญนี้นี่ครับ กาญจนบุรีนะปีลึกเลยนะองค์เนี้ยปีสองสี่อ่า เห็นไหมครับว่าสไตล์ของธรรมชาติผาเนี่ยนะเนี่ยหลวงพ่อทองสุขปีสองแปดใช่ป่ะ เห็นไหมครับธรรมชาติเนี่ยใกล้เคียงกันเห็นไหม อ่า ความเก้าความอะไรพวกนี้นะอ่าเพื่อนๆก็ถ้าดูธรรมชาติได้เนี่ยโอกาสโดนยากนะ นี่ครับ โอเคองค์ต่อมาองค์นี้แท้ดูง่ายนะเห็นไหมเมตตานะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นเม็ดลึกคมชัดตรงเนี้ยแท้เลยนะ นี่ครับ ดูง่ายครับแท้ดูง่าย ห้ารอบนะครับวัดวังตะเคียน นี่ครับอันนี้ก็เมืองกาญนะฮะ อ่า อ่าอันนี้วัดทับองค์จุ นี่ครับ ใช่ไหมธรรมชาติสนิมนะครับแบบนี้ เก ยากอ่าแบบนี้นะธรรมชาติ นี่ นะครับการกัดกร่อนของสนิมเห็นเนื้อทองแดงข้างในนะครับเห็นไหมครับ อ่าแบบนี้ครับเห็นไหม กัดกร่อนเห็นไหมครับนี่ครับ โอเคนะก็แท้ทุกองค์นะเพื่อนๆแท้ทุกองค์พระแท้ อ่าเก็บได้แน่นอนนะครับอ่า ขอให้แท้ก่อนอ่า เช้าหาเนี่ย นี่ครับเห็นไหม อันนี้ก็แถดูง่ายนะครับเพื่อนๆดูพญานาคเก็บต่างๆนะครับเห็นไหมครับ อ่า นะเขามีขึ้นเล็กคมชัดด้วยเนี่ย อ่าโอกาสแท้จะสูงนะโอ้ดูดวงตาเม็ดเล็กปิดนี่เห็นไหม คมโป๊ะเลย โอเคนะครับ แกะแท้นะครับเห็นไหม เนี่ยดูง่ายนะครับดูง่ายพระแท้นะครับ โอเค นะอันนี้ก็การ ผิวยังสวยๆอยู่เลยนะครับวัดทุ่งนาคราชนะ นี่ครับอ่าเพื่อนๆดูยัน ตึงนะผิวเห็นไหมผิว โอเคมากๆเลยนะครับผิวก็ตึงเรียบลึกคมชัดดี อ่าเหรียญก็สวยนะครับเห็นไหมเส้นแตกบริเวณยันตรงนี้ นี่นะครับอ่าเส้นแตกแบบนี้แตกคมๆนะพระโอกาสแถสู้เห็นไหมคมฟึบมา โอเคนะครับก็เป็นหลักการพิจารณาเบื้องต้นนะสุดท้ายก็ต้องเพื่อนๆนะครับอ่านำไปปรับปรุง แล้วก็ประยุกต์ใช้อ่าว่าเพื่อนๆจะนำตรงไหนเป็นจุดดูของเพื่อนๆนะอ่านี่ครับผมก็ได้แต่แนะนำไว้เบื้องต้นนะครับสุดท้ายเราก็ต้องเพื่อนๆต้องมาศึกษานะครับอ่ะ อย่างเงี้ยดูง่ายนะครับเนี่ยพระพุทธแบบนี้นะ นะครับ ผิวเพื่อนๆดูครับฝุ่นนะเห็นไหม เกาะแบบธรรมชาตินะครับจะเกาะตามซอกตามผิวด้านนอกจะไม่ค่อยมีใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ก็เป็นหลักสังเกตนะใช่ไหมครับ อ่าแท้เลย นะครับ อ่าสวยด้วย นี่นะ วัดดอนครามนะครับเหรียญพระพุทธสัมฤทธิผล เหรียญเล็กนะครับ โอเคเอามาเหรียญนี้ อ่าเหรียญนี้ วัดใต้นะครับวัดชัยชุมพลชนะสงครามนะอ่าหลังเป็นหลวงปู่เปียนด้วยนะครับนี่ คมเลยนะ พระแท้นะครับ อ่านี้ วิสุทธิรังสีนะหลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้นะครับ อ่านี่ครับแกะสวยงามเห็นไหมแกะสวยนะ อ่าเต็มองค์เลยนะ คมลึกชัดเจนนะครับ โอเคอ่ะไปกันต่อนะครับ อ่านี่เป็นเสมาพระพุทธนะหลวงพ่อโตนะครับ อ่า ปีไม่ลึกนะวัดธรรมเจริญธรรมนะครับต้องมีโค้ดนะหามีโค้ดก็อย่างที่บอกไปนะเพื่อนๆดูโค้ดเนี่ยเห็นไหมตอกเบิ้ลตอกสอนอะไรพวกเนี้ยโอกาสแถจะสูงนะครับ นะ นี่ครับโค้ด มาครับกินเนื้อนะกินเนื้อโค้ดกินเนื้อ อ่าอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับ โอเคครับก็เทนะครับเทยังไม่เจอเกนะวันนี้ อืม อ่านี่ก็แท้ดูง่ายวัดวังลานนะครับปีสี่ศูนย์ เนี่ยดูดิเพื่อนใช่ไหมเม็ดๆเนี่ยขึ้นรอบๆดีๆนะครับ อ่าโอกาสแท้จะสูงมากนี่ครับ โอ้โหเพื่อนดูดิเห็นไหมเขาเขาแกะเนี่ยโอ้โหเก๋ยังไงเนี่ย <laughs> คมมากนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะ องค์นี้เป็นพระสังฆจายนะครับ อ่าอันนี้ลงมาอันนี้จังหวัดอยุธยาไม่ใช่เมืองกาญนะครับ นี่ครับแต่ก็สวยดี นะ อ่านั่งเต็มองค์เลยนะครับดูล่ำดิอ่าเต็มฟองนี่ครับ อ่า ก็เทนะครับเทเป็นหนึ่งก็เท อ่าอันนี้เป็นหลวงพ่อไพบูลย์วัดใต้นะ นี่ครับเนื้อทองเหลืองนะครับอันนี้ อ่าปีสี่ห้า วัดชัยชุมพลชนะสงครามนะครับวัดใต้อ่าวัดเหนือวัดเทวสังฆารามวัดเหนือนะครับหลวงปู่ดีวัดเหนือหลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้อ่า นี่ครับ โอเคครับเกิดประมาณนี้แท้ครับแท้อ่าเพื่อน นี่ก็แท้ มีแกะสวย อ่า ดูแกะตื้นๆนะแต่คมเห็นไหม อ่าการแกะดูตื้นๆนะครับแต่แบบนี้ซ่องไปแน่นอนปี๊ดเลยเห็นไหม คมนะครับเปลือกตาหลวงพ่อเห็นไหม คมเล็กชัดเจนนะครับ แต่ว่าน่าจะเป็นปีใหม่แล้วอ่าก็จะเป็นปีไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับแบบนี้อ่า นะเป็นปีประมาณสี่กว่านะครับ สี่สอง ดูจากอะไรนะเพื่อนเบื้องต้นเพื่อนดูจากผิวทองเหลืองนะครับนะแบบนี้จะไม่เก่าเท่าไหร่นะครับ อ่าแต่ว่าแกะสวยนี้เก็บได้นะอ่าลึกคมชัดนะครับ อ่า โอเคครับ อาจารย์มนู ปีสามห้านะ วัดจันเดนะครับอันนี้ก็ สไตล์สวยมากนะครับอ่าผมรู้สึกว่าเหรียญเนี้ยผมจะได้เหรียญสวยๆเลยนะโดมดำเต็มๆมาองค์หนึ่งอ่าเดี๋ยวไว้ผมเอามาเทียบกันดูดีกว่าว่าตัวตัดตรงกันไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยละกันนะแกะสวยนะเบื้องต้นแท้นะครับอันนี้ อ่าโอเคครับ โอเค หลวงพ่อไลนะครับวัดหนองน้ำขุ่น แบบนี้ก็แท้นะครับดูจากอะไรแท้เพื่อนดูสนิม อ่าบริเวณนี้นะ ฟาร์มแห้งของหลุมดำนะ นะครับ อ่าวันนี้จะแท้ดูง่ายเลยนะ โอเคนะครับ อ่า ตรงนี้สึกหน่อยอ่า โอเคอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการแฝนนะครับถ้าพระที่สึกแล้วแฝนมาจริงเนี่ยเห็นไหมหูจะโยขึ้นข้างบนนะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับสไตล์การโยเพื่อนๆอ่าลองนึกสภาพว่าเราห้อยพระอยู่ใช่ไหมแล้วเรามีสร้อยคอก็ได้นะ เสียดสีทุกวันนะครับหูมันก็ต้องโยขึ้นข้างบนถูกป่ะอ่าเพราะว่าน้ำหนักเนี่ยทิ้งลงข้างล่างนะครับ อ่าก็จะขึ้นข้างบนเรื่อยๆนะอ่าแบบนี้ก็จะโอกาสแถสูงนะครับอ่าแต่ว่าบางองค์เนี่ยพระเก๊เขาก็จะพยายามทำให้สึก เพื่อที่เราจะให้เราดูได้ยากไงอ่าต้องเข้าใจจุดนี้ด้วยเพราะว่าพระพระเก๊เนี่ยมันอ่าถือว่า ไม่คมอยู่แล้วอ่ะก็เลยเอาไปทำให้สึกซะจะได้เบอร์ๆหน่อยอ่าจะได้ดูยากๆนะครับอ่าพระเก๊สึกเนี่ย อ่าก็ดูยากเหมือนกันนะอ่าเพราะว่าจะดูให้เก๊ยากนะครับเพราะว่าพระแท้กับพระเก๊เนี่ยพอสึกไปแล้วเนี่ยอืมสำหรับผมนะอ่าสำหรับคนอื่นอาจจะดูง่ายก็ได้แต่ถ้าถ้าสำหรับผมเนี่ยไม่มีธรรมชาติหูเหรียญแบบนี้ให้ดูนะโอกาสที่จะเช้ายากนะครับเพราะว่า สำหรับผมเนี่ยมันดู แตกต่างกันน้อยจริงๆนะสำหรับพระเก๊สึกกับพระแท้สึกนะครับแต่ว่าอ่าหลายคนเขาก็แยกทางด้านตัวตัดได้เหมือนกันเพราะว่าตัวตัดไม่ได้สึกด้วยนี่สำหรับบางองค์นะอ่าตรงนี้ก็จุดสำคัญ อ่าแต่ว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ยถ้าพระแท้สึกเนี่ยหูจะโยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆจำไว้นะหูจะโยขึ้นข้างบนนะครับอ่าไม่ไม่ซ้ายหรือขวาก็ได้นะแต่ถ้าสึกแล้วหูไม่โยเนี่ยโอกาสเก๋สูงเอาเอาเป็นว่าอย่างนี้ดีกว่าอ่านะครับอ่าเนี่ยนะนะการโยขึ้นข้างบนวันเนี้ยอ่าเป็นวงรีพวกนี้เพื่อนๆจากวงกลมกลายเป็นวงรีโอกาสแท้สูงแต่ว่าถ้าวงกลมแล้วสึกเนี่ยโอกาสเก๋สูงนะครับโอเคนะประมาณนี้นะอันนี้คือการพิจารณาเบื้องต้นนะครับอ่าโอเคครับ อ่าองค์ต่อมา อันนี้หลวงพ่อเสงี่ยมนะปีสี่หนึ่งครับวัดบ้านทวน ตรงนี้ก็ดูง่ายครับลงดำแท้ดูง่ายอ่ะ โอเคครับไปกันต่อ อ่านี่เหรียญพระพุทธนะครับมีโค้ดนะครับอ่านี่วันนี้ดูโค้ดเลย โค้ดต่อใช้ได้ไหม อ่ารู้สึกว่าเมื่อกี้จะโค้ดตัวเดียวกันเลยป่ะ วัดถ้ำเจริญธรรมนะครับอ่าเนี่ยเมื่อกี้วันนึงนะ รุ่นไหนนะอ้าวนี่นี่นี่ นี่นี่เห็นไหมเพื่อน วัดถ้ำเจริญธรรมเหมือนกันนะครับ อ่าปีอันนี้ปีห้าสี่อันนี้ปีหกหนึ่งอาต้ากันไม่มากเนี่ยอาจจะใช้โค้ดตัวเดียวกันก็เป็นไปได้ใช่ไหมเพื่อนๆดูลักษณะโค้ดนะครับ อ่า เอาพูดนี้พูดกันง่ายๆนะคล้ายๆอ่าพอพานอ่ะอ่าตรงเนี้ยใช่ไหม วัดเดียวกันนะครับนะครับโค้ดเนี่ยก็เป็นจุดแยกกว่าจุดแยกหลวงพ่อได้เหมือนกันนะ นี่นะเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับตัวเคลือบจะเดียวกันด้วยเพื่อเพื่อโค้ดเดียวกันนะเพื่อนๆต้องดูดีๆอ่าแท้เลยนะแบบเนี้ย อ่าโอเคนะครับนะครับเรามีจุดเปรียบเทียบลองดูเลยสิโค้ดเดียวกันไหม อ่าเหมือนจะเดียวกันด้วย โอเคก็ประมาณนี้แท้ทั้งคู่ อ่าจะได้มีจุดเปรียบเทียบด้วยเป็นไงวันนี้ โอเคนะครับโคเทพระเทนะหลวงพ่อสุโขทัยครับอ่า นี่ครับ วัดถ้ำเขาแหลมนะครับองค์นี้ก็เทนะครับอ่าผิวเทดูง่าย โอเคองค์นี้ต่ออ่าอันนี้เป็นเหรียญพระพุทธนะครับหลวงพ่อทองคำนะครับพระไสยกใหญ่นะครับ โอเคครับอันนี้ก็สวย อ่าอันนี้ก็เทนะ ธรรมชาติ โอเค อ่าองค์สุดท้ายนะครับองค์สุดท้ายองค์นี้ อ่า พระประหลัดทวีนะครับ วัดธรรมมุนีนาถ อ่าก็สำโรงเมืองกาญนะครับ อ่าแบบนี้ก็แท้นะครับแล้วก็ยังไม่เคยได้ด้วยเหรียญนี้ อ่าพระบึงกาฬเนี่ยผมตั้งใจไว้จะเก็บให้ครบทุกวันแล้วก็ทำ อ่าคลิปออกมาให้เพื่อนๆรับชมทุกหลวงพ่อนะแนะนำนะครับเพื่อเผยแพร่บารมีพระบ้าน เกิดนะอ่าตั้งใจจะทำให้ครบทุกวันนะครับ อ่าแต่ว่าค่อนข้างยากพอสมควรนะก็เก็บเช่าพระจังหวัดไปเนี่ยก็น่าจะได้หลายวัดแล้วแหละอาจจะต้องไป ลองเรียงเรียงวัดดู อ่ะ พระประหลัดทวีนะครับแท้ดูง่ายนะวันนี้ อ่ะ โอเคครับเพื่อนๆวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะส่วนมากก็จะเป็นพระแท้ที่ดูง่ายมากนะครับ อ่าแล้วก็สวยงามนะอ่า บางองค์อาจจะมีอ่าสึกหน่อยอ่าแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเป็นสายเพื่อนๆเนี้ยอ่าก็ลองเช่าไปรับชมกันได้อ่าเพื่อเพื่อนๆถูกใจไงอ่าวันนี้ก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับจะได้ อ่าเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอ่าเรามาทำคลิปเป็นดูหลายๆองค์แบบนี้อ่าสนุกดีนะครับอ่ะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับอ่าถ้าวันนี้เกิดข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าพูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่ด้วยนะอ่ะสุดท้ายนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะเพื่อนๆจะได้เช่าหาพระแท้ทุกคนนะครับอ่าแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจองค์ไหนก็สามารถติดต่อที่ลิงก์ใต้คลิปนะก็แบ่งบูชานะครับไม่แพงนะโอเคเพื่อนๆวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ